เมสซี่จะทำแบบโรนัลโด้ได้หรือเปล่า สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำพูดอันโด่งดังของอดีตยอดกุนซือมือทองอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ ที่พูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดและลิโอเนล เมสซี่ไว้ในปี 2015 ครับ โดยป๋าเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทาง BBC เอาไว้ว่าคริสเตียโน โรนัลโดสามารถเล่นกับทีมอย่างมิลวอล ควีนพาร์คเรนเจอร์ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์หรือทีมไหนก็ได้ และเขายังจะสามารถทำแฮตทริกในเกมนั้นได้อีกด้วย ผมไม่แน่ใจนะว่าเมสซี่จะทำได้แบบนั้นหรือเปล่า เพราะโรนัลโดเล่นได้ทั้งสองเท้า และมีความรวดเร็ว เก่งลูกกลางอากาศ และมีความกล้าหาญเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเมสซี่ก็กล้าหาญเช่นเดียวกัน แต่ว่าผมก็คิดว่าเมสซี่เนี่ยคือบาร์เซโลนาคุณน่ะรู้ใช่ไหมว่าผมหมายถึงอะไร ซึ่งจากคำพูดของป๋าเนี่ยป๋าก็กำลังจะบอกแหละครับว่าเมสซี่ก็คือบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาคือเมสซี่หมายถึงว่าเขาไม่สามารถเล่นทีมอื่นได้หรอกนอกจากบาร์เซโลนาเพราะว่าเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอ่ะป๋านึกภาพไม่ออกหรอกครับว่าเมสซี่จะไปอยู่ทีมอื่นแล้วจะเล่นได้โหดไหม เพราะว่าแน่นอนครับว่าตอนเมสซี่ขึ้นมาเนี่ยโอเค คนเห็นเมสซี่เก่งได้เพราะบาร์เซโลนาแต่พักหลังๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันครับว่าก่อนที่เขาจะย้ายออกไปบาร์ซ่าเก่งได้เพราะเมสซี่ถูกไหมครับ และ 8 ปีต่อมาครับหลังจากที่ป๋าพูดไว้ตอนนั้นถูกไหมสิ่งที่เมสซี่ได้พิสูจน์ตัวเองให้ป๋าเห็นนะครับก็คือผู้ชายคนนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะในการที่จะไปเล่นทีมอื่นหรือไปแบกทีมอื่นแบบคริสเตียโน โรนัลโดตามที่ป๋าบอกนั่นแหละสิ่งที่ป๋าบอกว่าโรนัลโดทำได้ในวันนั้นน่ะวันนี้ลิโอเนล เมสซี่ก็ทำได้เหมือนกันเขาสามารถพยุงได้ทั้งบาร์เซโลนาแล้วอาร์เจนตินาเขาก็ไปพยุงมาแล้วเปเอสเชเขาก็ไปพยุงมาแล้วและล่าสุดคืออินเตอร์ไมอามี่เขาก็แบกหลังหักเช่นเดียวกัน แฟนๆเมสซี่หรือแฟนบอลที่ไม่ได้มีอคติกับลิโอเนล เมสซี่ครับต่างรู้ดีครับว่าตอนที่เมสซี่อยู่ที่บาร์ซ่าในช่วงปลายของเขาอ่ะก่อนที่จะต่อสัญญากันไม่ได้เนี่ยเมสซี่แบกทีมแค่ไหนเรียกว่าเหมาทั้งดาวซันโวและดาวแอสซิสต์เลยจำได้ไหมครับที่มีอองตวนกริสมันแต่ก็ยิงประตูไม่ได้เมสซี่ปั้นแล้วปั้นอีกคือเมสซี่เนี่ยควบทั้ง2ตำแหน่งเลยทั้งยิงทั้งจ่ายครับรวมถึงตอนที่ไปเล่นที่ปารีสก็เช่นเดียวกันครับเมสซี่ก็ปรับบทบาทตัวเองมาเป็น playmaker ครับกองกลางตัวรุกหรือปีกที่หุบเข้าในครับแล้วก็ยังคอย assist ให้ประธานเป้แบบไม่ขาดสายครับอย่างที่เราได้เห็นกันครับแม้ฤดูกาลแรกจะมีติดๆขัดๆแต่ก็สถิติไม่ได้น่าเกลียดครับถ้าเทียบกับนักเตะธรรมดาแต่ถ้าเขาเทียบว่าเป็นลิโอเนล เมสซี่สถิตินั้นก็ถือว่ายังแย่อยู่ครับและล่าสุดครับก็คือการไปอินเตอร์ไมอามี่ครับนี่ยังไม่รวมถึงการที่แบกอาร์เจนตินาไปแชมป์โลกนะแน่นอนครับว่าในทัวร์นาเมนต์ที่อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกเนี่ยไม่มีใครกังขาเขาเลยเพราะว่านี่คือเทพนิยายที่จบแบบโรแมนติกที่สุดแล้วและเขาเองก็เป็นคนที่แบกทีมและโชว์ฟอร์มของตัวเองได้ดีในทัวร์นาเมนต์นั้นเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ของเขาจริงๆครับปัจจุบันครับมาที่ไมอามี่เนาะก็พา MLS แบบโด่งดังเลยอะตั้งแต่เมสซี่ย้ายมาไมอามี่ก็คือไมอามี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะและที่สำคัญก็คือจากทีมบ๊วยตอนนี้ก็ขยับมา1ลำดับแล้วและแน่นอนครับว่าผมคิดว่าเขาก็จะสามารถพาทีมขึ้นไปลุ้นในพื้นที่เพลย์ออฟได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่ขอแค่ชายคนนี้ย้ายไปทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่างแน่นอนครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย